สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะชิลลี่ก็จะเม้าท์มอยกับเพื่อนๆนะคะ ถึงรีวิวความรู้สึกนะคะ กว่าจะได้ Thailand Pass ค่ะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่า เกือบขิดเกือบขิดนะคะ แต่ชิลลี่เนี่ยลงทะเบียนช่วงต้นๆนะคะ ไม่ใช่ช่วงช่วงเนี้ยหลังจากวันที่ สิบ เป็นต้นไปเนี่ยเขามีการปรับระบบใหม่หมดแล้วนะคะ แต่ชิลลี่ลงทะเบียนช่วงต้นๆ หมายถึงว่าตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนไงคะ คือก่อนที่ชิลลี่เนี่ยเอาเล่าความก่อนนะคะ ก่อนที่ชิลลี่จะจะจะบินมาเมืองนอกเนี่ยชิลลี่ก็ทำเอกสารหมดเลยนะคะปริ้นเอกสารการฉีดวัคซีน แล้วก็ตั๋วเครื่องบินการจองโรงแรมตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ประกาศไงคะว่าเออจะต้องพักต้องกักตัวกี่วัน บางคนก็บอกว่ากักตัวเจ็ดวัน บางคนบอกไม่ต้องกักตัวเลยอะไรเงี้ยมันมีข่าวออกมาก่อนนะคะ แต่ชิลลี่ก็จองโรงแรมรัตนโกสินทร์เอาไว้นะคะ ชิลลี่เลือกใช้โรงแรมนี้นะคะ เพราะว่า เออชิลลี่เนี่ยตั้งแต่บินไปบินมาเนี่ยชิลลี่ก็เลือกที่นี่เพราะเขาตอบกลับเร็วไงคือตั้งแต่ ซี โอ อี แล้วเขาตอบกลับเร็วมากนะคะ ไม่ว่าจะมากักตัวกี่ครั้งก็ที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาตอบกลับเร็ว เพราะเขาไลน์ไปคุยกับเขาเลย แล้วก็ตอบกลับเร็วมาก ชิลลี่ก็เลยชอบ นะคะ ก็เลยกักซื้อเอ่อจองโรงแรมไว้ สิบสี่ วันนะคะ ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ชิลลี่ก็เก็บเอาไว้เลยใบนั้น แล้วชิลลี่ก็บินไปนะคะ ก็มีข่าวมา แล้วคราวนี้ก็คือพอหลังจากวันที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกาก็มีการอนุมัติให้ใช้ Thailand Pass นะคะ ทุกคนที่จะเข้าประเทศไทยต้องผ่าน Thailand Pass ใช่ไหมคะ ชิลลี่ก็ไปลงทะเบียนล่วงหน้าเลย ก็คือแบบว่าเราเรากลับตัวสิ้นกลับจากกลับเมืองไทยสิ้นเดือนใช่ไหมคะ สิ้นเดือนพฤศจิกาแต่ชิลลี่ก็จองล่วงหน้าเลย ก็คือแบบว่าทำเอกสารให้เสร็จล่วงหน้าเลย เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะ แล้วก็คือเอกสารเราจะได้เราจะได้พร้อม เราจะจะไปไหนมาไหนเราจะได้ไม่ต้องเครียดในการทำเอกสารที่ก่อนจะบินกลับ ชิลลี่ก็คิดแบบนี้นะคะ ชิลลี่ก็ลงทะเบียนตอนต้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 น week เลย ก็ครั้งแรกนะคะ ก็ ส่งเอกสารก็คือ ก็คือเข้าไปที่แบบเว็บไซต์นะคะ ชิลลี่นะคะ ก็เคยอ่านนะคะของ Google คือ search Thailand Pass Google มันตอนนั้นมันมีเว็บปลอมเต็มไปหมดเลย มี Thailand Pass org ด้วยนะ อันนี้คือเป็นเว็บปลอมนะคะ พอใครคลิกเข้าไปลงทะเบียนที่นั่นเนี่ย บางคนก็จะเจอเอกสารว่า เอ่อ ให้จ่ายตังค์หรืออนุมัติมั่วๆมา แต่จริงๆ คือไม่ได้เข้าไทยค่ะ ก็ถูกปฏิเสธการเข้าไทยนะคะ เราถือว่าเป็นเว็บปลอมอ่ะนะคะ แล้วจากนั้นก็คือชิลลี่ก็เลยคิดว่า เฮ้ย อย่างนี้มันต้องระวังแล้ว เราต้องเข้าไปที่สถานทูตกงสุลไทยแล้วล่ะ ไปดูที่ไทยคอนซูล่าไทยนะคะ ไปดูใน ดับเบิลยู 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 นั้นเลยนะคะ ก็คือดูว่าตัวอักษรโดเมนน่ะมันถูกหรือเปล่า อ่ะ ก็คือเป็น ที พี ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช ใช่ไหมคะ ชิลลี่ก็เข้าไปพิมพ์เนี้ยในโดเมนเลยใน Google เลยนะคะ แล้วก็ปึ๊บ ก็เข้าไปที่ Google อ่ะ มีตัวนี้ครบ อ่ะ โอเค เหมือนเอกสารตัวตัวอักษรทุกตัวตรงกัน อ่ะ คลิกนะคะ ก็ลงทะเบียนไปนะคะ ใช้อันดับแรกก็คือสำเนาพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ ใบจองโรงแรมนะคะ นะคะ แล้วก็วัคซีนใช่ไหมคะ ที่มันเป็นวัคซีน certificate ชิลลี่ก็มีครบแล้ว ชิลลี่ก็อ่ะ ส่งเอกสารไปนะคะ ก็ปวดหัวกันละครั้งแรกเลยนะคะ จริงๆอ่ะ ชิลลี่บอกเลยว่า อันดับแรกนะคะ จริงๆอ่ะ ควรจะเป็นใช้โดเมนเป็น Thailand Pass ตั้งแต่ต้น มันเป็น Consular ไง เพราะเป็น Consular ทำให้นักท่องเที่ยวในช่วงแรกเนี่ยเข้าใจผิดครับว่า Thailand Pass กับ ที พี ดอท consular อย่างมากเลย ชิลลี่คนแรกที่โดน แต่ตอนนั้นชิลลี่ได้เช็คโดเมนก่อนนี่คะ เพราะบางคนที่เขาไม่ได้เช็คอะไรเลย เขาเข้าที่ Thailand Pass search ใน Google Thailand Pass เขาคลิกลิงก์แล้วลงทะเบียนเลยไงคะ มันกลายเป็นว่าเขาก็เลยสู่ขิต เป็นเป็นเป็นกลุ่มแรกเลย แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่แย่ๆ แล้วก็มานั่งรีวิวกันในตัว Facebook Thailand Pass อะ Thailand Pass ก็จะมี Facebook ที่เป็นกลุ่ม Thailand Pass อะที่ที่มาแชร์ประสบการณ์กันในตรงนั้นนะคะ ต่อมาค่ะเพื่อนๆ ชิลลี่ก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย ชิลลี่ก็เอ๊ะ เขาให้ตรงตัว คิว อาร์ code ใช่ไหมคะ แล้วแรกมัน คิว อาร์ code แล้วถามว่า เอ๊ะ มันจะเอาไงว่า คิว อาร์ code ชิลลี่ก็ไม่รู้ ชิลลี่ก็ crop Q ตรงตรงตัวกบใหญ่ๆ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็รอแบบลงทะเบียนเสร็จมันจะขึ้นคำว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จใช่ไหมคะ ชิลลี่ก็อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร อ่ะ ลงทะเบียนไปนะคะ แล้วก็ไปอ่านว่าบางคนก็บอกว่าเขาได้ภายใน สาม นาที ภายในแบบ สาม ชั่วโมงก็ได้แล้ว ไม่เกิน สาม วันเขาก็ได้แล้ว เอ๊ะ ทำไมเราถึงยังไม่ได้ที มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเราต้องรอ หรือว่าอะไร หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ปวดหัว เราก็ตอนนั้นตอนนั้นเครียดมาก เครียดมาก เริ่มเครียดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแบบเหมือนเราต้องซื้อหวยอะ ถ้าถูกก็ถูก ถ้าไม่ถูกก็ไม่ถูกอะไรเงี้ย หรือว่าเรารออะไรเงี้ย ชิลลี่ก็เครียดใช่ไหมคะ ชิลลี่ก็เลย register เข้าไปใหม่อีกนะคะ คราวนี้ก็คือเขาบอกว่ามันจะเป็น bug ตอนแรกจะมันจะเป็น bug แล้วเวลาลงช่องพาสปอร์ตต้องเว้น space อะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำเป็นรอบที่สอง ก็เหมือนเดิมค่ะ คือไม่ได้อะไรกลับมาเลย รอไปค่ะ มันก็คือว่า เอ่อ บอกว่า เอ่อ ให้รอไปเจ็ดวันนะคะ รอการพิจารณาเจ็ดวัน แล้วก็ เอ๊ะ ทำไมทุกคนเขาได้บอกเขาบอกเป็นระบบ เอ ไอ มันต้องได้ เอกสารเราก็ถูกนี่ ทุกอย่างเราเต็มที่หมดแล้วนี่ มันผิดตรงไหนนะคะ ชิลลี่ก็เลยไลน์ประสานที่สถานทูตไทยนะ ประจำที่ชิลลี่อยู่นะคะ ชิลลี่ก็บอกว่า เนี่ยมันมีใบฉีดวัคซีนที่มันเหมือนกันเลยเนี่ย แต่ออกโดยกระทรวงเนี่ย มันมันกระทรวงแบบกรมควบคุมโรคกับกระทรวงสาธารณสุขจะเอาเอาตัวไหนล่ะ เพราะมันมันมีเหมือนกัน ได้ได้ คิว อาร์ code เหมือนกัน จะเอาตัวไหนล่ะ แต่ตัวอีกตัวนึงมันก็แค่มีลายน้ำ ชิลลี่ก็ไม่รู้ว่าใช้ตัวไหนดีอย่างเงี้ย ชิลลี่เลยเลยไลน์ไปที่สถานทูตเลยไปถาม เขาก็บอกให้ใช้ตัวที่ไม่มีลายน้ำ ชิลลี่โอเคนะคะ ก็คือก็เรียกว่าผิดที่วัคซีน ก็ไป register ใหม่ ก็เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆ ครั้งที่สามไม่ได้อะไรเลย ชิลลี่ก็เริ่มเครียดแล้วว่าฉันผิดตรงไหน ฉันผิดตรงไหนอะไรเงี้ย ใช่ไหมคะ คิว อาร์ code เราก็ crop มาอย่างดีแล้วนะ เพราะตอนแรกคือช่วงสองครั้งแรกเนี่ย คือมันอาจจะมี space มากเกินไป มันไม่ชัดหรืออะไรเนี่ย คือเราก็เครียดไง เพราะว่าคือเราก็ crop มาจากมือถือ เราก็ไม่รู้ว่า ตัวพิกเซลเรามันโอเคหรือเปล่าใช่ไหมคะ ชิลลี่ก็เครียดเสร็จแล้วก็ อ่ะ อ่ะ ลองใหม่ ก็เป็นครั้งที่สี่ เพราะว่าบางคนก็บอกภายในสามวันมันต้องได้ ชิลลี่ก็เอาครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ละ คราวนี้ก็คือชิลลี่ก็เลยไลน์ที่โรงแรมนะคะ ไป ไป ไปที่โรงแรม โรงแรมรัตนโกสินทร์ ชิลลี่บอกว่ามันน่าจะมีปัญหากับการเข้าประเทศไทยของชิลลี่นะคะ ชิลลี่ก็บอกว่าเพราะว่าตัวเอกสารตัว จากโรงแรมเก่าเนี่ย สิบสี่ วันน่ะเขาเขียนว่า COVID test including COVID test นะคะชิลลี่ก็เลยขอให้เขาเปลี่ยนเอกสารใหม่ ให้ทางโรงแรมรัตนโกสินทร์เนี่ยเปลี่ยนเอกสารให้ชิลลี่ใหม่เป็น test to go ได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเกิด เอ ไอ มันอ่านไม่รู้เรื่องทำยังไงล่ะ ก็เลยบอกว่าให้เขาเปลี่ยนให้เขาก็เลยเขาก็ใจดีเปลี่ยนให้ภายใน สาม ชั่วโมงก็เปลี่ยนเป็นเอ่อ COVID test นะคะ COVID test เป็นจาก COVID test เป็น R real time อาร์ ที พี ซี อาร์ คราวนี้ชิลลี่ว่าชิลลี่เป๊ะแล้วนะ เป๊ะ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 แล้วนะ ชิลลี่ก็ใส่เข้าไปใหม่นะคะ ครอบตัว เอ่อ อะไรอะ คิว อาร์ code ไม่เว้น space ไม่อะไรทั้งนั้นแหละฉันไม่รู้เรื่องแล้ว ฉันก็เลยลงไป คือมันก็เครียดสถานการณ์ช่วงเวลากว่าจะได้ Thailand Pass นี่เครียดมาก เพราะเราไปอ่าน ไปอ่านคนที่มารีวิวในช่วงแรกๆเนี่ย โอ้โห แบบเหมือนมี bug มีอะไรแบบ โอ๊ยทำไมฉันถึงไม่ได้เร็วเหมือนเขานะว่าอะไรอย่างคิดในใจนะคะ ชิก็ลงทะเบียนครั้งที่สี่ และชิลลี่ก็ได้เหมือนเดิมเอกสารเหมือนเดิมว่า เออรออนุมัติเจ็ดวันนะอะไรเงี้ย แต่ถ้าครั้งนี้ไม่ได้อีกชิลลี่จะบอกจะให้เพื่อนๆน่ะ ให้เพื่อนคนไทยเนี่ย โทรเข้าไปที่สถานทูตไทยให้หน่อย เพราะว่าการที่เราอยู่ที่เนี่ย แล้วโทรเข้าไปที่ไทยอ่ะ แล้วบางคนบอกโทรเข้าสามสิบสายกว่าจะแบบรับโทรศัพท์อ่ะ คือ คือมันเครียดไง คือมันเครียดมากๆเลยอะไรเงี้ย แล้วอย่างค่าโทรศัพท์มันแพงกว่า คุณต้องรอรอรอเขาก็ชาร์จเราตลอดเวลาเขาไม่ได้โทรฟรีนะคะ ก็ ชิลลี่อยากให้แก้ระบบตรงเนี้ย คือความรู้สึกของเราคือแก้ระบบตรงเนี้ย คือให้สถานเหมือน ซี โอ อี อ่ะ ซี โอ อี อนุมัติโดยสถานทูตประจำที่ที่เราอยู่ คือถ้าเรามีปัญหาอะไรเราเราโทรเข้าไปที่สถานทูตไทย เพื่อให้สถานทูตไทยดูแลเรา แล้วก็เหมือนอาจจะอนุมัติไม่อนุมัติก็คือดูเอกสารที่นี่อยู่แล้ว ถ้าเกิดมีอะไรก็จะได้เปลี่ยนไปเอกสาร แล้วก็ค่าโทรศัพท์มันถูกกว่า แล้วมัน convenient มากกว่า ที่เราจะโทรเข้าไทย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  คือมันเป็นจุดศูนย์กลางที่คุณยังเซ็ตระบบไม่เสร็จในตอนนั้นน่ะ คือมันทำให้เราลำบากไงคะถ้า ซี โอ อี ถ้าเกิดว่าเอกสารยังไม่เสร็จภายในเจ็ดวันยังไม่ได้อนุมัติ คือตอนนั้นไม่มีแม้กระทั่งแบบ เออเอกสารว่า เอกสารของคุณนะคะเออรอรับการประมวลผลอยู่นะคะ ไม่มีอะไรให้เราดูเลย เราไม่รู้ว่าเราถูกแล้วเราผิดไง มันทำให้เราเครียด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  นะคะทีนี้อยากให้ให้กลับปรับไปเหมือน ซี โอ อี ก็หมายถึงว่าให้สถานทูตประจำที่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นคนอนุมัติได้ไหมเพราะว่าถ้ามีเอกสารอะไรที่มันมันมันผิดแปลกหรือต้องเติม เพราะว่าแต่ละที่ออกออกวัคซีนไม่เหมือนกัน ออกวัคซีนไม่เหมือนกันฉะนั้นน่ะสถานทูตที่เราอยู่ประจำประเทศนั้นจะเข้าใจจะเข้าใจเรามากกว่านะคะ แบบปวดหัวแล้วก็ชิลลี่ก็อ่ะก็เลย ครั้งที่สี่ก็ลงทะเบียนไปนะคะ ทุกอย่างเอาให้ครบนะคะ แล้วชิลลี่ก็ให้โรงแรมก็เปลี่ยนเป็น test to go real time อาร์ ที พี ซี อาร์ อะไรเงี้ยนะคะ ก็เปลี่ยนไปปรับเงินแล้วก็ไป เคลียร์กันในกรุงเทพนะคะชิลลี่ก็ลงไป อันนี้ก็รอ ระหว่างรอรอเนี่ยชิลลี่ได้อนุมัติเปลี่ยนเอกสารครั้งที่สี่นะคะ ได้ครั้งที่สี่เนี่ย สี่วัน หลังจากลงทะเบียนสี่วันนะคะสี่วันสี่วัน สี่วันเนี่ยชิลลี่ถึงกับไลน์เข้าไปที่สถานทูตเลยนะคะไลน์ที่ไปดูปุ๊บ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 ไลน์เลย support tp consular เลยค่ะ support at tp consular เลยชิลลี่ไลน์ไปเลยนะคะว่าชิลลี่ลงทะเบียนถึงสี่ครั้งแล้วมันมันมีปัญหาตรงไหนตรงไหน <laughs> คือบอกฉันมาเพราะบางคนแล้วก็สถานบางที่อ่ะอย่างตรงหน้าตรงหน้าเพจของคำว่าสถานกงสุลไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะอนุมัติให้คนที่กำลังจะเดินทางก่อนชิลลี่บอกว่าไม่ถูกอันนี้คือไม่ถูก คุณก็ต้องเข้าใจนะคะว่ามันไม่ใช่ว่าฉันกำลังจะเดินทางเออฉันกำลังจะเดินทางเนี่ยอีกสองชั่วโมงฉันจะบินเนี่ยฉันจึงจะไปวัด คิว อาร์ code ใครมันจะเอกสารมันจะรับทันแล้วถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือโดน reject อ่ะเขาต้องแก้ไขได้ไงไม่ใช่แบบว่าอ่ะรอมาสี่วันห้าวันอีกสองวันฉันจะเดินทางแต่ฉันยังไม่ได้ตัว คิว อาร์ code เลยคนที่จะเป็นนักท่องเที่ยวเขาก็เครียดถูกไหมคะก็เครียดไงเพราะมันไม่ได้มัดเร็วขนาดนั้นไงตอนที่ลิทำในช่วงนั้นน่ะก็เครียดนี่ยังเครียดเลยสี่วันนี้แบบเริ่มเครียดแล้วเริ่มเริ่มวันที่ห้าจะเริ่มเครียดแล้วแต่ก็ได้อ่ะได้ที่ภายในประมาณต้นๆกับวันที่ห้าคือกว่าจะอนุมัติได้แต่โชคดีที่ชิลลี่ทำก่อนเพราะชิลลี่บอกว่าถ้าถ้าเราไปทำใกล้ๆอ่ะมันมีความเครียดสูงสูงมากเลยสูงสุดๆไปเลยชิลลี่ก็อ่ะนะคะเพราะนั้นก็ถือโทรแบบบอกเพื่อนแล้วว่าถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยังไม่ได้อะไรมานะโทรก็ไปถามเลยว่ามันผิดตรงไหนอะไรที่มันไม่ได้เพราะบางคนต้อง register ซ้ำบางคนบางคนเขียนว่าฉัน register ทุกๆสองชั่วโมงเลยจ้ะกว่าฉันจะได้ Thailand Pass อืมแล้วก็บอกโอ้โหเก่งขนาดนั้นแต่เราไม่มีเวลามานั่งขนาดนั้นหรอกมานั่งชีวิตต้องมานั่งคลิก คิว อาร์ code ขนาดนั้นน่ะนะคะแต่ตอนนี้เขาก็ปรับระบบมาดีแล้วเขาให้โค้ดเหมือน ซี โอ อี เลยว่าว่ามีรหัสว่าเราประมวลผลอะไรเงี้ยหกตัวแต่ตอนนั้นตอนนั้นชิลลี่บอกเลยตอนนี้ชิลลี่เครียดมากแล้วคือขนาดเกลียดเลยอะต้องใช้คำว่าเกลียดเลยอะเกลียดเลยว่าเราเข้าประเทศตัวเองทำไมมันถึงได้ลำบากมันยุ่งยากเลยขนาดนี้ถึงขนาดเกลียดเลยนะโมโหแล้วเราเครียดสี่วันที่เราสี่ห้าวันที่เราไม่รู้อะไรเลยตั้งแต่ต้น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 ที่เราไม่รู้อะไรเลยอะมันเครียดไงคือเราไม่รู้เราก็ไลน์ไปขอตอนนั้นคือเราไม่ได้รอเราจะเจ็ดวันนะแต่คือเราไลน์ไปขอเลยเพราะว่าเราลงทะเบียนเราผิดตรงไหน คิว อาร์ code COVID test หรืออะไรมันผิดตรงไหนมันไม่เข้าใจนะคะมันเหมือนว่าการสู่ขิตแล้วจะมาตอบบอกว่าอนุมัติให้ให้กับคนที่จะใกล้เดินทางแล้วอะอ้าวมันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไงคุณก่อนที่คุณจะเปิดประเทศคุณต้องเตรียมพร้อมอันดับแรกเลยว่าถ้านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเนี่ยชิลลี่ไม่ได้หมายว่าโอเคจะต้องกักตัวหนึ่งวันชิลลี่เข้าใจเพราะว่าเราเดินทางจากประเทศเข้าไทยเราไม่ต้องการนำเชื้อเข้าไทยชิลลี่นะคะยอมที่จะกักตัวเจ็ดวันนะคือเจ็ดวันก็คือตรวจโควิดสองครั้งเลยรวมไปเลยค่ะอะไรเงี้ยคือเราต้องการ safe เพราะเรามีครอบครัวเราก็ต้อง safe เราเข้าใจคือชิลลี่เข้าใจทุกอย่างแหละแต่ว่าคือขอ convenient กับเราได้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมเพื่อนๆก็มาเล่าให้ฟังนะคะก็พอได้ Thailand Pass มาชิลลี่ก็ปริ้นเอกสารเตรียมรอก็ตอนนี้ก็เหลือเหลือตัว อาร์ ที พี ซี อาร์ Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะก็ ก็เดี๋ยวรอรอก็ใกล้ๆบินเนี่ยประมาณสองวันเนี่ยที่จะไปทำ real time อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะที่ต้องการเอกสารพร้อมไม่ต้องการให้มันเกิดการสู่ขิตที่สนามบินแล้วมันไปไม่ได้ไง แล้วคุณต้องเข้าใจว่า มันหลายๆอย่างอะในการเปลี่ยนตั๋วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นเหมือนเหมือนเรามีความรู้สึกเราเครียดไปอยู่สี่วันแบบผมจะหงอกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็มาแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังนะคะตอนนี้ก็คือเตรียมรอเดินทางเข้าไทยได้ได้ Thailand Pass และเอกสารพร้อมแต่ตอนนี้ระบบเขาก็ปรับดีขึ้นนะคะได้ดิจิตอลหกตัวนั้นนั่นแหละค่ะแล้ว ซี โอ อี เลยแต่จริงๆก็อยากฝากนะคะว่า <laughs> ถ้าจะเป็น Thailand Pass โจเมก็ขอ Thailand Pass ได้ไหมอยากได้แบบไทย ที พี Consular หรือหรือแบบ real time อาร์ ที พี ซี อาร์ อะไรเงี้ยคือให้สถานทูตอ่ะเขา เขาดูแลสถานทูตประจำที่ที่เราอยู่ดูแลดีกว่านะคะในในความรู้สึกของชิลลี่นะคือมีปัญหาอะไรเข้าสถานทูตให้สถานทูตช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเราก็จะเข้าใจเพราะบางทีการอนุมัติเอกสารแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน นะคะชิลลี่ก็เมาท์มอยแค่นี้ละค่ะก็เดี๋ยวเจอกันที่ไทยนะคะจะมารีวิวว่า ต้องทำยังไงบ้างหมายถึงใช้เอกสารยังไงบ้างแล้วก็บางคนก็จะมีการรีวิวใน YouTube เยอะแยะแล้วใช่ไหมคะแต่ชิลลี่ก็จะดูว่าของตัวเองจะเป็นยังไงนะคะเรามาแชร์ประสบการณ์กันนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจะเมาท์มอยมากไปแล้วค่ะนี่วันนี้สวัสดีค่ะ